สวัสดีครับผม
ตามแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อหมอครับพี่ครับมื้อนี้พ่อหมอเพิ่นสิให้วงกลมให้ตัวใด
โอ้
นะ
ยินข่าวว่าเตรียมเฮไว้ล่วงหน้าเลย
เตรียมเฮไว้แล้วท่านว่า
สำหรับงวดนี้พี่น้อง
บอนสิได้สามตัวพร้อมบ่มื้อนี้
<laughs> งวดที่แล้ว95เข้าตรงๆโอ้
ครับผมบ่ต้องกลับเลย งวดที่แล้ว
วันนี้ก็บ่ได้กลับดอก
โอ้
ที่
พ่อมั่นใจเด้อครับพี่ครับ บ่ต้องกลับว่าท่านว่า
เป็นไงพอหลังวันพระใหญ่
อ๋อ เพิ่มเติมให้ไปแล้วถือกะละผู้ใดซื้อไว้ในบ่
โอ
ซื้อ้
ฮะ
ถือกะละเด้
เอา
เป็นจังไดพ่อคือว่าถึงแล้วฝันอีกแล้ว
ถือแล้ว
เป็นไงเพิ่นพยายามบ่ล่ะพ่อ
บ่พ่อ
ให้แล้วเด้มันก็สิถือตัว
โอ้ ให้ตั้งแต่ตอนก่อนบ่พ่อ
ให้ไปแล้วเด้
โอ้
ตัวเดียวเล่นบ่พ่อ
เอา
อืม
บัดนี้
คือบ่เขียนคือหมู่ล่ะ
ฮึ
หืม
เอ๊ะนั่นพ่อไหวโอ้สงสัย
เอ้าคือบ่คือหมู่ละบัดนี้
ที่บ่เขียนคือหมู่ล่ะบาดนี้ซั่น
เออบ่ถือใจทางคุณเด้อบาดนี้ ทางคุณเป็นจังไดบ่ทันได้มึง
<laughs> เป็นจังไดบาดนี้ที่บ่คือหมู่เนาะบาดนี้
อืม
เอ
บ่คือกันเลยบาดนี้มานำกันบ่คือกันจังได๋บัดนี้
อ เออ
อืม
ผู้เว้าผู้เดียวกัน
เออผู้เดียวกันแต่ผู้เขียนนี่
ผู้สื่อสาร
จำได้อยู่ให้4455 0405
อืม อืม
นั่น
นะของเพิ่นคือเห็นนั่น
เออ
ครับผมเออ
ตัวมันสิถึง
อันนั้นบ่มีศูนย์
เออ
หาเลยนั่นน่ะ
นี่เดี๋ยวพ่อ
เออ
ไป
แม่นบ่
โอ้สิแม่นแต่แม่นหยังคือเป็น 055 ซั่น
เออวนใส่กันเนาะของเรา
เออ
เออ
055เด้
ลายมือมีเลสในพ่อลายมือมีเลสใน
055นี่แหละพ่อ เออน้ำมันสามตัวแล้ว
อืม
เออ
อ
ว่ามันแตกกันละ05
ืม
โอ
โอ้
05 โอ้มื้อนี้ตัวเน้น05
้
แม่น
มันแตกแล้วที่
โอ้เอา FC ครับตัวเน้นของพ่อ05มื้อนี้
แต่บ่ให้ถิ่มเรื่องของเก่า4455
อืม
โอ
เออ้
มาจังได๋ก็คือพ่อซีซีนี่
อืม
ซี
มา
อืม
ไปกับยาย
ครับ
ไปขึ้นไปปรากฏว่าสิไปหาเก็บผักหวาน
โอ้เก็บผักหวานน้ำพุ
ขึ้นไปน้ำพุ ไปพ่อป้าบอกฮู้ว้ายเลี้ยงเอออยู่ซะเนาะ ขอให้เจ้ามากิน
เอ้า
ครับ
มันเป็นแต่แซ่บบักฮู้
เขียนสอง
ว่า
มันแม่นของพ่ออีหลีแล้วบ่
อืม
ลงมือเขียนทั้งสองเที่ยววันนี้แหม
ไปแล้ว
อ๋อ
เขาเลยยืนอยู่ว่า เจ้าสิเอาให้หยังเจ้าของคนตายแล้วเด้หั่น เจ้าสิ
อืม
เออ
กล้าเอาอยู่บ่เพิ่นว่า
เออ
ผู้ยืนอยู่หั่นเอาตายแล้วก็สิเอาบ่เพราะก็ว่าซั่นแหละเนาะ
อืม
ส่งปรากฏว่าล่าเอาซั่นแม่ขึ้นปีนไปหาเก็บผักหวาน
ไปเก็บผักหวาน
โอ้ขึ้นภูไปเก็บผักหวาน
แม่น
ไปพ่อต้นบักฮุงที่พ่อ
ปลาบักฮุงมาเป็นต้นนี่
โอ้ปลาเลย
ปลาเลย
แม่น
โอ้ปลูกไว้ทั้งผู้
แม่นเลี้ยงเอออยู่ว่าซั่นว้ายเจ้าของเพิ่นตายแล้วเพราะว่า
สุกเหลืองเออเหืออยู่
อ ส่งกี่ทีแต่บ่แม่นเจ้าของก็ได้ว่าซั่น
เออ
เจ้าของพูด
ไปของเฮาก็มีอยู่ดอกเพิ่นว่าว่ากับยาย
ที่
ไปเอาอยู่พุ่นน่ะลงไป อยู่หน้าเฮาก็มีดอกว่าซั่นลงมาก็มาพ้อบักฮุ่งเจ้าของเรียกเอออยู่
โอ
เออ้
ปิดแล้ว
แต่พ่ออีหลี
แต่เก่ามันเป็นว่ามี05แล้ว
โอ
05ติพ่อ
ฝันเห็นบักฮุ่งสุกนี่บ่พ่อ
้
เอาบ่ต้องกลับว่าซั่นว่าพ่อว่า
โอ้ทั้งขึ้นทั้งลงตัวนี่
อืม
พ่ออยู่นี่เนาะขึ้นไปผู้กับพ่อ
อืม เออ
ลงมาของกับของก็มี
แม่น
อืม
อ่า
โอ้ย
อืม
มันออก95เด้ว่าหั่นบัดนี้มันสิ05ตัวลงมาแหม
โอ้เขาว่าศูนย์ติพ่อ
ฮะ
ศูนย์ให้เขาบ่
บ่ศูนย์แล้วบ่ฮุ่งสุกมันก็เป็นศูนย์ตัวฮุ่ง
โอ
บ่ฮู้สุก
้
อ่า
มุ่งสุกก็เป็นศูนย์
เอาของเก่าเจ้าของเนาะ
ครับ
เจ้าของก็ให้หาเก้าเด้ว่าหั่น
ครับผม
อ่า
บัดนี้ออก05มันก็สิบ่
อ๋อ
คือ95อยู่บ่
เออเนาะ
อืม
จังว่าที่ว่าตรงๆนี่ติ โอ้
อืม
05พี่น้องเอ้ย
ครับ
แม่น
อ่า
มีอีกบ่ล่ะตัวใดตัวบ่ทันได้เขียน
<laughs> บักฮุงสุก
หืม
โอ้045บ่ได้เขียนติ
อืม
อันนั้นของเพิ่นเห็นอยู่น่ะ
เออ
อืม
มันถือละลาเลขน่ะ
อืม
อืม
แต่ถิ่มบ่ได้เด้อ4455
ครับผม
ครับผม
นะ เลขมีบนล่างเด้อ
อืม
นั่นละ
อืม
นี่ครับเพิ่นว่า มานำกันเขียนก็บ่คือกัน
โอ
ได้เล้ขตัวเดียวกันบอกตัวเดียวกันแต่ว่าเขียนบ่คือกัน
ว่านให้4455 0405นี่
เออ 0405แล้วพอ
เออ โอ้แสดงว่าขึ้นไปทั้งผู้อยู่ทั้งเทิงนี่บ่ได้ลงบ่ได้มันบ่พ่อ
ว่า แม่น
ผู้ตายไปแล้วเจ้าของอันกระแพงบ่ให้
เจ้าของเพิ่นตายแล้วว่าซั่น
โอ
ผู้เพิ่น้เฝ้าน่ะ
ไปเฝ้าคือขี้ที่มันเจ้าของเพิ่นว่า
โอ้
โอ้ยของเฮาก็มีดอกฮูซื่อๆเพิ่นน่ะลงกลับมา
นั่น
มาฮอดที่เจ้าของ
ครับ
บักฮุงของเจ้าของก็มีที่เขากินของเฮาเพียงว่าซั่น
โอ้
ปรากฏว่าแม่ว่าล่าปีนภูเก็บผักหวานเพิ่นว่า
เออ
เออ
ว้าย สิบ่ถืออยู่บ่หลัง
โอ้
เก็บผักหวานได้หลายบ่พ่อ
ก็สิไล่อยู่นั่นล่ะบ่ได้สนใจว่าเก็บผักหวานดอก
ไปพ่อป้าบุฮุงก่อน
แม่น
โอ้ลงมากก็สิบ่ลงล่างบ่พี่น้องแข็งๆเลยบ่05
เออ
ตีเอา
แม่นอีหลีเนาะ
นะ
เนาะ
แม่น
ขึ้นบนไว้ลงล่างไว้คือว่า
อืม
ย่านมันเป็น
เป็นจังไดพ่อ
44และ05นี่ล่ะ
โอ้โหตัว
44และ 05วงกลมไว้แล้วตั้งแต่ที่แรกแล้วก็44ก็ได้
วงกลมเลยล่ะพี่น้องเอ้ย อืม
อืม
เห็นอยู่44แต่บ่เห็น05ที่เจ้านั่นว่าหั่น
เออ ตอนนั้นบ่เห็น05เนาะพ่อเนาะ
<laughs>
ไปเห็น 05
บาดนี้เห็น เออบาดนี้เห็นแล้วบาดนี้เห็นนำเขาแล้วบาดนี้
ว่ามันสิได้อยู่นั่นล่ะ
โอ
เออ อืม
ป้าล่ะขึ้นรถมาก็ฝันเห็นอาจารย์สู้เฮียนใกล้กันนี่
โอ้
ที่
โอ้
ครับ
เจ้าเพิ่นได้สร้างเฮียนไว้เองถึงเรียนไปม้างเฮียนหนี
อืม
ม้างเฮียนม้างซ่านย้าย สิย้ายบ้านว่าซั่น
อืม
เพราะว่า บ้านเลขที่ละ150เนี่ยบ้านเลขที่เรา
โอ
โอ้
อืม้
ป้ายเบิ่งเอา
ตัวเดียวกันเลย
แม่น
คือฝันเกี่ยวพอดีเลยบ้านเลขที่
มั่งเฮียนหนี เหลือแต่บ้านเลขที่
มันสิ05
เออ0550ของพ่อนี่เห็นบ่
อยู่แล้วจน
แม่น
อืมอยู่แล้ว อืม
เออ
อืม
บ้านเลขที่150
อ่าก็ไปฝันเจียวผู้เพิ่นอยู่บ้านเลขที่อยู่พอดี
เออ ครับ อืมฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่พอดีแต่ว่ามี150
อืม
อืม อืม ลงไว้ที่แรกลงหลายหวดเลยพี่หมด
<laughs> อ
เอาไปืมาเต็มหน้ากระดาษคือว่าลงหลายเกิน
ม อืม
อืม
ไป
ก็ซื้อไว้ละ
อืม
บ่ได้ซื้อใต้ดินดอก05ก็ได้
ครับผมอืม
อืมอืม
ลอตเตอรี่คันออกบนก็หาชาวาคือเก่านั่นล่ะ
เอ
คือจังว่าหั่นติ
อ อืม
อ่า อ๋อก็ไม่แน่พี่น้องก็หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะ
ครับผมอืม
บ้านเลขที่เพิ่น
05
บ้านเลขที่มันก็ตรงกัน150บ้านเลขที่ได้นี่พี่น้อง
อืม
อืม
เอา05เพิ่นจะได้มั่นใจ 0550
อืม อ่าก็คือเน้นๆเลย
เออตัวเน้นคือ05
อืม
อืม
อันเกี่ยวบ้านเลขที่150อีกมื้อคืนนี่บ่พ่อนั่นแหล้ว
อืม
บ่เมื่อวันพระนั่นล่ะ
โอ้ทีมงานบ่ได้มา
อืม
โอ้ปู่ก็เลยโอ้พ่อก็เลยว่ามั่นใจแห้ง
ไว้
อืม
อืม
โอ้เลข505นี่มันคักใช่ว่าซั่น
อืม
อืม
แต่เก่ามันเคยฝันโดนแล้ว
ครับ
ฝันเกี่ยวเพิ่นนี่บ่
ฝันว่าได้บักฮุงกินบักฮุงสุก
โอ้
อื
05
ม
ก็เลยมั่นใจ
แม่น
เคยมีประสบการณ์แล้วฝันแบบนี้
แม่น
บอกอีหลีบ่พ่อ
ไว้05แล้ว
ปาดโท
อืม
โอ้ เคยฝันพ่อแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
ออกตรงๆออกเต็มๆพร้อม
ครับ
งวดนี้มาฝันเกี่ยว
แนวฝันเด้อของบ่แน่นอนเนาะ
อืมครับแม่น
อ่า
ก็มั่นใจ
ครับผมอืม
อ่า
งวดก่อนก็มันคือกันล่ะสิอัน95
ครับ
อืม
ก็มันก็ถืออยู่หามันสิถือก็ได้
อ่า
อืมครับผม
เก้าหาเพิ่นก็ให้หน่อยนึงเด้ของพ่อ
อ่าก็
อืม ว่ามันให้สองสามตัวหั่นบ่
สองสามคู่
เอาให้ 95เฮียนน่ะ
เออ เออ
บ้านเลขที่มัน
เออ
อ่า
96 ม้างกองลงมันก็ต้องลงเฮียเลขน่ะ
9695 เออ
เออก็เลย
96มันเป็น95ให้ 95ตัว
ครับ ครับผม
กันไว้เนี่ยละ97
<laughs>
96 เท่านั้นนี่
เออ
เออ
ล่ะ
แต่ว่าวงให้95 บัดนี้
เออ เออ
แม่น
เออแข็งๆเลย อืม
โอ
อืมครั้บผม
ไปกับพี่ชายแล้วโว้ยบ่คิดพ้อเราเสียเราตายนะอายุ
เออ
อืม
43 ปี
โอ
อ้าว
้ ยมันเสียดายเนาะ
โอ้ย
พ่อเว้าอยู่ฮอดอยู่ท่านได้เว้าถึงอายุเพิ่น
เออ บ่ได้ถามว่าผู้ตายอีกแล้วอายุเท่าไหร่อยู่เนาะอืม
เนาะ
ก็แม่นซั่นก็ได้ทั้งล่างทั้งบนอีก
แม่น
อืม
โอ้ยจะเป็นเสียดายแฮงอืม FC เฮจนจนอยู่ที่ปานนี้
อืม
อืมงวดนี้ที่
ว่าหลายอยู่
ครับผมหลายงวดบ่
โทรมาตุ้มต่ำโอ้
โธ่อืม
ตี้
ทำไมไม่โทรมาบอกกรุงเทพ
เออ
95 นี่เด้
เห็นในคลิปอยู่คนว่า
เออโอ้เห็นในคลิป
แต่เสียดายมันจ่ายครึ่งเดียว
โอ้
เออ
เออ
อันเด้อ เพิ่นก็ติดตามมื้อซั่นแหล้วเนาะพ่อแบ่งผู้ใดบ่ได้เดินทางมาก็นี่แหล้วเมือง
เอางวดนี้ก็
แม่นครับ
แนวทางของพ่อหมอเพิ่น
เบิ่งเอาได้อพี่น้องได้อในคลิปได้อเพิ่นย้ำให้05นี่ล่ะ
เบิ่ง ครับ ครับผม
เข่งๆเลย
44กับ05วงให้แล้ว
โอ้
ครับ
ให้อยู่อุดรมันฮอดกรุงเทพที่ว่าซั่นดอกว่าอยู่
โอ้ เอาถือว่ามาย้ำโค้งสุดท้าย
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ก็ตามความฝันคุณพ่อเพิ่นก็จังซี่ละ
ครับ
เนาะฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC อีกไม่กี่วันก็จะออกแล้ว
ครับ
จะออกแล้วบอกไหม
ครับ สามมือฮอดแล้วเนาะ
ถือว่า
จะหมุนแล้ว
อีกถือว่า
เออบ่โดนเด้
แม่นยำแล้วพี่น้องเนาะ
วันนี้วันที่26
ครับ ครับผม
ครับ
26 27 28 29ได้พอ
อ่า
สามมื้อ
เฮงเฮงเฮงนะคะ
ครับผม
อืม
สวัสดีค่ะ
4 29
อืม
เอาไว้
อืม เอาพี่น้องเนาะนี่
หน่อยๆพี่น้องงบน้อย
หน่อยๆหลับตัววงไว้ให้หลับตัวพ่อเน้นครับพี่ครับผม
แคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ
04
อ่า
05
44
ครับ
44 55
05
แต่ผู้ใดงบหน่อยก็ 44 05
44ก็มั่นใจอยู่มากก็บ่ลืม
ครับผมอืมโศก
อ่า
44 ก็ได้
มันมันลำด้วยครับ
อืม
มันสิเป็น744หรือ544หรือบน
อืม
อ่า
คำมันสิเป็นที่พอ
แม่น
อืม แคปหน้าจอครับผม
แต่ 55ก็บ่มักตัว44มันออกได้คือเก่าน่ะ44 55
ครับ
อืม
อืม
มีโอกาสเป็นได้หมดเนาะพ่อเนาะ
จะลองว่า
เฮงๆปังๆครับ
เนี่ย
เฮงๆปังๆรวยๆครับผม
อื ม
โศกมันอีก3 มื้อครับวันที่ 1
อ่า
อ่า
กุมภาเอ้ยมีนาคม2567เนาะครับเนาะ ให้โศกมันร่ำรวยกันทุกคนทุกคนครับผม
เออ อ่า อ่า
คือว่าเขาอยู่ FC โทรมาหลายคน
เอ้
อืม
ฝันเห็นฝันเกี่ยวสั่นเบิ่งในคลิปเอาเขาว่าสั่น
โอ้ฝัน โอ
โอ้ครับผ้ม
โอ้สายบุญฟันเกี่ยวพ่อเพิ่น
ฝันเกี่ยวพ่อพร้อม
อืม
อื
เอาแล้วมีโชคมีหมานำกัน
ม ครับผม
ค่ะขอบคุณแนวทางจากพ่อหมอ
อืม ครับผมขอให้เฮงๆปังๆครับผมสวัสดีครับ
นะคะ สวัสดีค่ะ